คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาต่อกันที่แนวทางรวมหวยลาวนะคะเพื่อนๆเริ่มตั้งแต่ลาว เอช ดี ไปจนถึงลาวกาชาดนะคะลาวทีวีน่าจะไม่ทันแล้วเนาะสูตรวัดดวงนะคะ ของวันที่สิบเก้าเดือนมิถุนายนนะคะก่อนอื่นเนาะเรามาดูผลของวันที่สิบแปดกันก่อนนะคะเพื่อนๆผลของวันที่สิบแปดเนาะ ลาวทีวีนะคะหนึ่งแปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งเราไม่เข้านะคะเก้าห้าไม่เข้าเนาะ เก้าสามไม่เข้านะคะส่วนหกสอง เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขสองนะคะก็จะเข้าหกสองเนาะ ลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆหนึ่งเก้านะคะไม่เข้าเนาะสี่ศูนย์นะคะเพื่อนๆเข้าตรงๆเลยนะคะ มาดูลาวจำปาสักค่ะ เก้าศูนย์เก้าไม่เข้า สองเก้านะคะท่านไหนที่วิ่งเลขสองก็จะเข้าเก้าสองเก้าเนาะ ลาวสามัคคีนะคะหกสี่หนึ่ง เข้าตรงๆเลยนะคะ ท่านไหนที่เล่นเลขรูดเนาะก็เข้านะคะหกหกไม่เข้า ลาว วี ไอ พี นะคะสองสองท่านไหนที่วิ่งเลขสองนะคะก็เข้าเนาะมาดูกันต่อที่สองตัวล่างนะคะสามแปด สามแปดไม่เข้านะคะแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ แปดหนึ่งเจ็ด เข้าเป็นตัวกลับนะคะเป็นตัวที่ต้องเน้นให้ด้วยเนาะหนึ่งเจ็ดนะคะส่วนสามเจ็ดเราก็เข้านะคะตัวกลับเนาะ ลาวกาชาดนะคะช่วงดึกเนาะสองศูนย์หกไม่เข้านะคะเก้าห้าห้าเก้าไม่เข้านะคะ สูตรวัดดวงนะคะเข้าเลขวิ่งกับเลขรูดเยอะนะคะมาดูสามตัวกันต่อเนาะสามตัว สามตัวไม่เข้านะคะเพื่อนๆเนาะ สามตัวหลุดนะคะ เรามาต่อกันนะคะของแนวทางวันนี้เนาะวันที่สิบเก้านะคะ เลขเด่นเนาะจะเป็นเลขสอง กับเลขเก้านะคะ เลขสองมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า แล้วก็สองแปดนะคะส่วนเลขเก้ามีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่และเก้าแปดนะคะ ตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลขห้าเนาะ มีห้าศูนย์ค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ดนะคะแล้วก็ห้าเก้าเนาะเพื่อนๆคะสายวิ่งรูดนะคะเหมือนเดิมนำเลขเด่นไปวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขสองรูดเลขเก้านะคะมาดูเลขชุดสามตัวกันต่อเนาะต้อมมีมาฝากเพื่อนๆเก้าชุดเหมือนเดิมนะคะไปดูชุดแรกกันเลยค่ะ ศูนย์เจ็ดสี่นะคะ หนึ่งเก้าศูนย์เนาะ สองหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่นะคะ สามแปดหนึ่ง สี่เก้าแปดนะคะ เจ็ดแปดหนึ่ง แปดสามเจ็ดนะคะและตัวสุดท้ายเนาะเก้าห้าเจ็ดนะคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยเนาะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ ต้อมจะเน้นให้หกชุดเหมือนเดิมนะคะสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะสองแปดแปดสอง เก้าสองสองเก้านะคะ เก้าแปดแปดเก้าและตัวสุดท้ายเนาะห้าสี่สี่ห้านะคะชอบตัวไหนก็นำตัวนั้นไปเล่นนะคะเพื่อนๆเนาะลาวทีวีน่าจะไม่ทันนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นะคะต้อมไลฟ์ไปเนาะไลฟ์ไปไฟดับนะคะเพื่อนๆมันจะมืดหน่อยเนาะก็เลยมาอัดเป็นคลิปแทนนะคะสำหรับสูตรวัดดวงแล้วก็เลขชุดสามตัวนะคะ ต้อมต้องขอโทษขออภัยที่ไม่ทันลาวทีวีจริงๆนะคะยังไงขอให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะต้อมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย